สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับก็แน่นอนครับเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับก็เราก็จะคัดมาให้นะครับผมก็จะคัดมาให้เรียบร้อยนะครับวันละ3รายนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนกันซึ่งวันนี้วันศุกร์นะครับก็เป็นมวยมันวันศุกร์นะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตจัดโดยทีมงานเพชรยินดีเหมือนเดิมนะครับก็ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติมาเจอกันนะครับโดยวันนี้เนี่ยคัดมาเรียบร้อย3รายอยู่ในช่วงแรกทั้งหมดเลยนะครับจะได้แบบว่าไปตั้งแต่หัววันเลยนะครับแล้วก็ค่อยไปต่อวันแชมเปี้ยนชิพเอานะครับก็คู่ที่คัดมานะครับเป็นคู่ที่2ของรายการนะครับก็เป็นคู่ของทางด้านเจ้า เพชรบัญชาหงทองมวยไทยนะครับเจอกับทางด้านเจ้าแฟนฉันบอลมหาชัยหรือว่าไอ้เจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวางเดิมนั่นแหละนะครับคู่นี้พิกัดชก119 ปอนด์เท่ากันนะครับทางด้านเพชรบัญชามา 120.8 ลด 1.8 ส่วนด้านแฟนฉันเนี่ยหรือว่าไอ้เจ้าเสมอสิงห์เนี่ยมา 119.3 ลด .3 นะครับทั้งคู่ช่างต้องบอกว่าปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับ ฟอร์มหลังเนี่ยนะครับไอ้เจ้าเพชรบัญชาเนี่ยแพ้โนบิตะนะครับแพ้เจริญยศแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแจ้งเกิดเลยแล้วนะครับชนะไอ้เจ้าบัลลังก์เงินส่วนทางด้านไอ้เจ้าแฟนฉันเนี่ยโอ้โหชนะรวดเลยชนะน็อกเพชรสิริโชคนะครับชนะคะแนนเสือคิมแล้วก็ชนะน็อกไอ้เจ้าวีรสิงห์มานะครับก็มาชกย้ายมาชกในศึกนี้แล้วนะครับเรทเปิดเนี่ยอยู่ที่ทางด้านไอ้เจ้าแฟนฉันต่อ 5-3 เลยจังหวะฝีมือผมดูแล้วยังมั่นคงยังดีกว่านะครับแล้วก็ตัวเท่ากันเนี่ยไม่กลัวนะครับไอ้เจ้า เสมอสิงห์เก่าเนี่ยขอให้มันมั่นใจอะนะครับมั่นใจเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะผ่านได้นะครับชอบไปที่ทางด้านไอ้เจ้าแฟนฉันฟอร์มกำลังดีเลยนะครับถัดมาครับคู่ รองของรายการนะครับโอ้โหถ้าบอกว่าเป็นถ้าใช้คำว่าผีเน่าโลงผุก็ไม่ผิดนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่ใน ช่วงฟอร์มที่ต้องบอกว่าแพ้รวดเลยนะครับ เป็นการเจอของทนายเจ้าสถานฟ้านะครับทรงเด่นรถบ้านนะครับเจอกับทนายเจ้าเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับคู่นี้เนี่ยพิกัดชก123 ปอนด์เท่ากันสถานฟ้านะครับ 124.3 ลด 1.3 ส่วนเมืองลาวนะครับนักชกจากสป.ลาวนะครับก็มาชั่งได้ 123.5 ลด .5 อย่างที่บอกไปนะครับผีนอกโลงผุเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยแพ้รวดเลยนะครับสถานฟ้าเนี่ยแพ้มา 8-9 ไฟแล้วมั้งนะครับส่วนเมืองลาวเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 4-5 ไฟนะครับแพ้รวดเลยนะครับ3ฟอร์มหลังเนี่ยสถานฟ้านะครับแพ้เพชรน้ำหนึ่งนะครับแพ้เจ้าเพชรสีทองแล้วก็แพ้เข็มเพชรส่วนนั้นเมืองลาวนะครับแพ้สู้ศึกแพ้น็อกสมรักน้อยแล้วก็แพ้คะแนนเจริญสุขนะครับเลทเปิดล่าสุดเนี่ยอยู่ที่สถานฟ้านะครับรุ่นพี่เป็นต่อ19นะครับคู่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าพอกันนะครับสถานฟ้าเนี่ยจะเก๋ากว่าปะทะทีละทีเนี่ยอาจจะเป็นรองรุ่นน้องอย่างเมืองลาวได้นะครับแต่เรื่องของ รู้จังหวะว่าจะต้องเร่งตอนไหนเนี่ยจะต้องเร่งตอนไหนทำอะไรไงตอนไหนแล้วก็เป็นมวยที่ถือว่าเป็นขวัญใจของแฟนมวยนะครับคือแฟนมวยชอบอ่ะสู้นะครับไม่ได้ยอมง่ายๆนะครับซึ่งผิดกับทางด้านเมืองลาวที่เวลาโดนเวลายุบเนี่ยแล้วก็มันจะมีอาการให้เห็นนะครับมันคือมวยมันพอมันขาดความมั่นใจเนี่ยมันก็จะขาดตรงนี้ไปนะครับซึ่งผมชอบไปที่สถานฟ้าแล้วกันวันนี้สถานฟ้าน่าจะเป็นฝ่ายที่ได้รับการแจ้งเกิดก่อนนะครับอ่ะสถานฟ้าเจ้าแจ็คนะน่าจะผ่านได้นะครับแล้วก็มาถึงคู่เอกนำรายการนะครับเป็นทางด้านเจ้ารุ่งกิจบอลลุ่งโลดนะครับ เจอกับทางด้านเพชรชัยเมธนะครับสจโต้งปาจีนหรือว่าเจ้าคิมหลวยเดิมนั่นแหละนะครับคู่นี้141ปอนด์เท่ากันนะครับรุ่งกิจมาชั่งได้ตามพิกัดเลยส่วนเจ้าคิมหลวยเดิมหรือว่าเพชรชัยเมธเนี่ยมา 141.2 ลดจุด2นะครับก็ถือว่ารูปร่างก็ลอยๆกว่านิดนึงนะครับลอยๆกว่านิดนึงนะครับคู่นี้เนี่ยเรทเปิดอยู่ที่รุ่งกิจนะครับต่อ19ฟอร์มหลังเนี่ยรุ่งกิจเนี่ยนะครับก็มีแพ้คะแนนทักษิณเล็กนะครับแพ้น็อกยอดเหล็กเพชรแล้วก็ล่าสุดเดี๋ยวชนะคะแนนคิมหลวยหรือว่าเจ้าเพชรชัยเมธคู่ชกในวันนี้แหละนะครับส่วนทางด้านเพชรชัยเมธหรือว่าคิมหลวยเดิมนะครับชนะน็อกไอ้เจ้าราชสิงห์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนรุ่งกิจแล้วก็มาแพ้คะแนนทักษิณเล็กอีกนะครับก็ต้องบอกว่า เรื่องของฟอร์มเนี่ยสวนทางกัน คือฟอร์มเนี่ยเหมือนกันนะครับแต่กลับหัวกันคือคนหนึ่งแพ้แพ้แล้วก็ชนะนะครับคนหนึ่งชนะแล้วก็แพ้แพ้นะครับแต่ผมมองว่ารุ่งกิจเก่ากว่าแล้วก็เคยชนะมาแล้วด้วยนะครับตรงเนี้ยเป็นประเด็นที่ทำให้น่าจะเบียดเอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับชอบไปที่รุ่งกิจบอลรุ่งโรจน์ครับน่าจะผ่านได้นะครับ3รายที่ให้กันไปนะครับในศึกวันศุกร์เนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านเจ้าแฟนฉันบอลมหาชัยตัวหนึ่งแหละนะครับรายที่2เป็นทางด้านสถานฟ้ารายที่3ไปทางด้านไอ้เจ้ารุ่งกิจนะครับก็วันนี้สายต่ออย่างเดียวเลยนะครับแต่วันนี้ก็เข้าแล้วอย่าลืมออกตัวบังทุนกันด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับที่ติดตามนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะไปลุยก็ขอบคุณทางสปอนเซอร์ด้วยนะครับมวยพักยกนะครับนะฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับในวันพรุ่งนี้กันต่อนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ